หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับ ผมมีหนึ่งเรื่องมาคุยกับเพื่อนเนาะก็คือมีคอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมนะครับ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีคอมเมนต์น่ะหลาย ๆ ท่านนะครับสองสามท่านขึ้นไปนะครับ สอบถามผมมาผมก็จะมาทำเป็นคลิปคุยกับเพื่อนๆนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางประโยชน์ให้ ต่อไปนะครับ แล้วก็มิตรสหายที่เริ่มเข้ามาเล่นอะไรอย่างแบบนี้นะครับ BB gun ก็คือเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาเล่นเพิ่มเติมขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นทุกวันเนาะ แล้วก็จะมีคนเริ่มต้นเล่นหรือว่ามือใหม่นะครับ เหมือนผมที่เมื่อตอนเริ่มต้นเล่นก็เป็นมือใหม่นะครับ เป็นคนเริ่มต้นเล่นนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อมูลบางอย่างนะครับ มิตรสหายก็สงสัยว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะต้องเล่นยังไงอะไรแบบไหนดีนะครับ คือในยุคสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนมันจะมีบอร์ดนะครับ บอร์ดแบบไทยแอร์สยาม BB gun อะไรเงี้ยแอร์ซอฟอินถ้าเกิดจำไม่ผิดเนาะ มันก็จะมีข้อมูลให้เราดูได้เรื่อยๆตลอดนะครับ หรือว่ามีนิตยสารที่ทำออกมาจำหน่ายนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือต้องดูใน Facebook หรือว่าใน แอป หรือว่าในอะไรที่เขาทำกันนะครับ แล้วก็ใน LINE เนาะ ซึ่งบางทีแบบข้อมูลบางอย่างมันก็จะเลื่อนหายหรือว่าต้องไปหาอะไรเงี้ยครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะทีนี้เนี่ยก็จะมีผู้ที่ทำผู้เล่นที่ทำใน YouTube เนี่ยไว้ดูก็จะดูได้ง่ายกว่าเนาะผมก็อยากจะทำไว้ให้มิตรสหายได้ดูเป็นข้อมูลไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือวันนี้ที่มิตรสหายถามมาก็คือ BB gun ประเภทปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ ในที่เรามีเล่นกันอยู่เนี่ยครับก็ว่าควรจะเล่นยังไงนะครับ คือ BB gun เนี่ย ประเภทโมเดลปืนสั้นอัดแก๊สเนี่ยครับก็จำลองจากในอาวุธปืนเนาะแล้วในอาวุธปืนน่ะ ประเภทปืนสั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบยิง semi ได้ แล้วก็เป็นพิเศษคือยิง full auto ได้นะครับ แต่มีไม่กี่รุ่นนะครับ ซึ่งเขามีไว้ใช้ในกิจการพิเศษของเขานะครับ ทีนี้ BB gun ก็จำลองมาแบบมาเช่นเดียวกัน มีทั้งแบบที่ ตรงตามอัตลักษณ์เลยกับที่แบบไม่ตรงตามอัตลักษณ์ที่เขามาใส่เอาไปให้เพื่อให้ผู้เล่นได้เล่นสนุกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงที่มันตรงตามอัตลักษณ์เนาะใน BB gun เนี่ยที่เราเห็นหลักๆเลยนะครับ และผมก็มีอยู่นะครับก็คือ Glock 18C โมเดลนี้นะครับ แล้วก็เป็นโมเดล M93R ตัวนี้นะครับ มีบริษัทที่ทำออกมาค่ายทำออกมาก็หลายบริษัทนะครับ อย่างตัว Glock เนี่ยจะทำมาหลายค่ายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ HK3P ที่เขาว่าเป็นโรงงานเดียวกับ WE เนาะส่วน M93R ตัวนี้เป็นของ KSC นะครับ M93R นี่ไม่แน่ใจว่ามีอะไรทำบ้างนะครับแต่มันจะมีตัวที่เป็นเวอร์ชันไต้หวันเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะแต่ของผมเป็นเวอร์ชันไต้หวันนะครับทีนี้เนี่ยมิสายถามมาว่าไอ้ BB gun ประเภท Full Auto เนี่ยเรายิงบ่อยๆเล่นบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นอะไรไหมนะครับมันจะดีไหมอะไรอย่างงี้นะผมก็ตอบไปแล้วเนาะผมจะมาพูดอีกทีก็คือไอ้ของทุกอย่างมันมี คุณภาพของวัสดุระยะเวลาการเล่นของวัสดุนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอยู่ที่การเล่นเนาะเล่นมากมันก็สึกหรอเร็วนะครับเล่นหนักก็สึกหรอเร็วครับเล่นน้อยก็สึกหรอน้อยนั่นเองทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอะไหล่แต่งให้มาเปลี่ยนให้มาใส่ทำให้แข็งแรงอึดถึกทนขึ้นถ้าเกิดเพื่อนอยากเล่นหนักๆลงสนามหรือเล่นแบบว่ามากๆนะครับก็หาอะไหล่พวกนี้มาใส่นะครับแต่ถ้าเกิดยิงเล่นอยู่ที่บ้านนะครับอย่างผมเนาะหรือซื้อมาเก็บสะสมไว้ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับก็ผมแนะนำว่าไอ้พวกปืน Full Auto เนี้ยอย่ายิง Full Auto บ่อยแล้วก็อย่ายิงลากยาวแบบพรืดคือถ้าเกิดเพื่อนคึบอกคึ้มใจอยากจะลากยาวสักครั้งหนึ่งก็เล่นได้นะครับแต่นานๆทีเนาะอย่ายิงบ่อยแนะนำว่าเวลายิงอ่ะให้ยิงเป็นชุดๆถ้าเกิดยิง Full Auto นะให้ยิงเป็นชุดๆนะครับอย่ายิงลากพรืดเลยคือมันจะทำให้ไอ้ชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยมันทำงานตุ๊บๆๆคือเร็วขึ้นนะครับแล้วมันก็จะสึกหรอเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มีมิสายถามกันว่าระหว่าง 17 18 เนี่ยจะซื้ออะไรดีนะครับเป็นผมนะผมว่าซื้อ 18 ดีกว่านะครับคือมันยิง Full Auto ได้บางทีเราอยากนึกคึ้มอกคึ้มใจอยากจะยิง Full Auto เนาะส่วนใหญ่ที่มันจะสึกหรอเร็วอ่ะเพราะว่าเรายิงแบบหนักหน่วงๆนะครับเพราะว่าใน BB gun มันไม่เหมือนในอาวุธปืนนะครับเนี่ยเพื่อนยิง semi อย่างเงี้ยครับ มันก็จะปกตินี่ดูเพื่อนปืน10 กว่าปีผมยังยิงแน่นอยู่เลยนะครับก็คือมีการบำรุงรักษาอะไรที่ว่าไปนะตามคลิปที่ทำเนาะแล้วเวลาเพื่อนจะยิง Full Auto นะครับ พยายามยิงเป็นชุดนะครับก็คือ ยิงแล้วปล่อย อย่างเงี้ยเกิดเพื่อนลงสนามก็ยิงเป็นชุดแล้วปล่อยนะครับไม่แน่ใจว่าสนามเขาให้ยิง Full Auto แบบนะปืนสั้นเนาะ ในกรณีที่อยากจะคึ้มอกคึ้มใจยิงเป็นชุดยาวๆก็สักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรนะครับแต่อย่าบ่อยนั่นเอง ลูกหมด แต่อย่าบ่อยนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้ อุปกรณ์ของเพื่อนน่ะสึกหรอได้เร็วนะครับ ลูกหมดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ผม รู้ดีอยู่แล้วว่าเพื่อนอ่ะชอบอยู่แล้วยิง Full Auto มันๆนะครับแต่เราต้องรู้ไว้ก่อนนะว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยมัน ไม่เท่ากับในอาวุธปืนนะถึงแม้ว่าของแต่งเหล็กอย่างเงี้ยที่มันมีเข้ามานะครับ มันจะทำให้ทนได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดเพราะว่า มันยังมีพวกเฟรมแคสซีมันอะไรอย่างเงี้ยของมันซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เหล็กนะครับมันก็จะทำให้ส่วนนั้นคลอนพงพินอะไรอย่างเงี้ยสลักก็ดูตามความเหมาะสมนะครับเล่น แล้วก็ต้องบำรุงรักษาเนาะแล้วก็ อย่างที่ผมว่าไปเนาะอย่าเล่นหนักนะครับไอ้ตัวนี้เหมือนกัน M93R นะครับตัวนี้ก็ Full Auto ได้นะครับตัวนี้ได้3โหมดด้วยซ้ำ คือ ยิงทีละนัดนะครับนี่ ยิงทีละนัดนะครับ แล้วก็ burst mode นะครับ3นัด เนี่ยครับ แล้วก็ Full Auto ลูกหมดนะครับ เนี่ยครับมันก็จะสนุกสนานอย่างนี้นะครับ หลักๆนะครับ สรุปให้ฟังก็คือเพื่อนนะครับ เล่นก็คือบำรุงรักษาดูแลมันนะครับหยอดซิลิโคนน้ำมันให้มันหล่อลื่นอย่าให้มันฝืดนะ ถ้าฝืดมันจะทำให้การทำงานไม่ราบรื่นและอาจจะติดขัดได้นะครับ แล้วเวลายิงเป็นชุดๆนะครับ อย่ายิงเป็นพืดยาว คือบอกคึมใจนานๆจะยิงยาวสักทีหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่าบ่อยเท่านั้นเอง ของเล่นของเพื่อนก็จะอยู่นานนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมา เป็นแบบนี้แหละ Full Auto แต่ยิงเล่นไม่ได้นะครับ แต่มันยิงได้นะครับ แต่ก็ต้องยิงในความเหมาะสมนะครับ ความพอเหมาะเนาะแล้วอะไหล่แต่งต่างๆนะครับ คือมันไม่ได้หาง่ายนะครับ ถ้าเกิดหาได้ก็เปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วมันก็จะยิงได้ทนทานดีขึ้น สามารถเล่นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ผมเลยมาเล่าให้มิตรสหายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์แนวทางข้อมูลเนาะสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยไว้อยู่กับเพื่อนบ้างผิดพลาดในที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ